เซ็นสัญญาปุ๊บมีเรื่องปั๊บ ประจักษ์ชัย เผยฟีดแบ็กสุดงง หลังรับโชค รถแห่มาเป็นศิลปินในค่าย หลังจากที่เพิ่งหย่ากับอดีตภรรยาไปก็ออกมาประกาศข่าวดีเลยค่ะ สำหรับนักร้องหนุ่มเสียงดีอย่างโชค รถแห่ หรือว่าโชคโชคมงคล ที่ตอนนี้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินค่ายไหทองคำของนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำแล้ว โดยเมื่อวานทั้งทางโชคและนายห้างประจักษ์ชัยได้ออกมาเผยข่าวดีนี้ผ่านทางโซเชียล จนต่อมานายห้างประจักษ์ชัยได้ออกมาเผยฟีดแบ็กสุดงง หลังเพิ่งรับโชคเข้ามาอยู่ในสังกัด โดยระบุว่าพรุ่งนี้จองรถตู้ป้ายแดงให้โชค โชคมงคลสองคัน สอนสินชัยหนึ่งคัน นุชนันหนึ่งคัน เอาไว้ใช้สอยวิ่งงาน เมียสิป้อยกระส่าง ต่อมาก็เผยอีกว่ามีงานติดต่อเข้ามาเยอะมากๆ โดยระบุว่าโชคใหญ่ไหทองคำ โชครถแห่ เซ็นสัญญาที่ร้านกาแฟในปั๊มปตท.ธัญญาคลองห้าช่วงบ่าย แต่ตอนนี้ขายคิวงานสายผับ งานกลางแจ้งมาแบบงงๆ มาแบบรัวๆ วิกฤตคือโอกาส มวยดีต้องมีพี่เลี้ยง ฟุตบอลดีก็ต้องมีโค้ช ไปด้วยกันไปได้ไกล ไปกับไหไปได้นานและรวย ดูเหมือนว่าการมาอยู่ค่ายไหทองคำของโชคนั้นจะไปได้สวยนะคะ เพราะว่ามีงานติดต่อเข้ามาไม่ขาดสายเลย ปังไม่ไหว